ในชุดที่แบบแปลกเพื่อเป็นการให้เกียรติทะเลเราก็จะใส่ซีทูกันนะคะ เรากลับมากันอีกแล้วค่ะในชุดที่แบบแปลกไม่ใช่ <laughs> อาจจะ <laughs> เดี๋ยวเราจะเจอนี่นะคะเดี๋ยวเราจะไปกันสามสาวนะคะ สามสาวที่สโกชหน้าเต็มค่ะที่อื่นไม่เต็ม <laughs> นี่คนสวยของเราอุ้ยชอบเสื้อนางอ่ะชอบเสื้อพี่เกดอ่ะ
มันเหลือห้องเดียวฮะ
อันนี้เสื้อของเกอิชานี่หว่า <laughs> เอาพี่เกดทักแฟนคลับหนูหน่อยสิ FC หนูเนี่ย
มีกี่คน
Facebook ไม่มี <laughs> เดี๋ยวค่อยเข้ามาเพราะว่าประกาศไปแล้ว <laughs> ไปถ่ายทะเลกันก่อนนะคะ คุณเกดคะ ถุงนี้ของกุชิ
ของกูสิ ของกูสิ
ของกูโอเคโอเคโอเคค่ะโอเคค่ะของกูสิ
ของกู กูสิ
นี่นะคะอันนี้บาร์ เปิดถึงกี่ทุ่มอะคะ
2 ทุ่ม
อุ้ย
42
นี่นะคะบรรยากาศข้างนอก
รองเท้าเราจะวางไว้ไหน
โหนกนอกวางที่เลย ไม่มีใครขโมยของเราหรอกของเรามันแบรนด์เนม
ระวัง ถล่มนะคะ
หักลง
เอาเธอ ถอดรองเท้ากันเถอะ เธอ
ถอดจอดรอไว้ตรงนี้ก็ถ่ายรูปไว้ แล้วเราก็ถ่ายรูปไว้
มันจะ
นี่นะคะเขาก็จะ
ถ่ายรูปรองเท้าไว้มาเรียงใกล้ๆกันสิ
อยู่นะคะ
เดี๋ยวเราเขี
เท้าหาย
ยนโน้ตไว้พี่พลอยเราเขียนโน้ตไว้
ไว้มาถ่ายเรียงรูปมาถ่ายรูปไว้
เราจะเขียนโน้ตไว้ว่า
ถ่ายรูปไว้ นี่นะคะ เป็นหลักฐานนะคะ
กูที
เอา
กุชชี่นะคะทุกคน รองเท้าแพง
เรียงคู่ดีๆเดี๋ยวจะถ่ายไว้
ไนกี้มาแทนก็ได้นะคะถ้าจะเอาของเรา ของเราซื้อไม่แพงนะคะแต่ import มาจากตลาดนัด เฮ้ยเสีย พี่พลอยจ้า
เดี๋ยวก่อน ทำไมต้องเป็นคนแบบนี้อะ
เฮ้ยคนสวยทำอะไรไม่ผิด
เฮ้ย
เพื่อเป็นการให้เกียรติทะเลเราก็จะใส่ C2 กันนะคะแล้วให้เกียรติสถานที่ หนูกลัวหนูจะไปดับแม่อะค่ะ
เราเพิ่งจะไปโอลิมปิกกลับมานะคะ
นี่นะคะ เป็นชุดริมทะเลเรียบร้อย เราก็จะมีเซตที่1เซตที่2เซตที่3นะคะ เป็น costume นะคะ